บุคคลผู้ฉลาดในสิ่งที่มีประโยชน์ มุ่งหวังจะบรรลุทางสงบคือพระนิพพาน พึงบำเพ็ญศีลสมาธิ และปัญญา เป็นคนกล้า เป็นคนซื่อ เป็นคนตรงว่าง่ายอ่อนโยนไม่เย่อหยิ่ง ไม่เย่อหยิ่งไม่เย่อหยิ่ง เป็นผู้สันโดษเลี้ยงง่ายมีภารกิจน้อยคล่องตัวระมัดระวังการแสดงออกรู้ตัวไม่คะนองไม่คลุกคลีในตระกูลทั้งหลายไม่พึงประพฤติสิ่งที่วิญญูชนตำหนิติเตียนขอหมู่สัตว์ทั้งปวงจงมีความสุขกายสบายใจมีความเกษมสำราญเถิด ขอสัตว์ทั้งหลายบรรดามีจะเป็นสัตว์ตัวอ่อนหรือตัวแข็งก็ตามเป็นสัตว์ลำตัวยาวหรือลำตัวใหญ่ก็ตามลำตัวปานกลางหรือตัวสั้นก็ตามตัวเล็กหรือตัวโตก็ตาม เป็นสัตว์มองเห็นได้หรือมองไม่เห็นก็ตามที่อยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ก็ตามที่เกิดแล้วหรือกำลังหาที่เกิดอยู่ก็ตามขอหมู่สัตว์ทั้งปวงนั้นจงสุขกายสบายใจเถิด บุคคลไม่พึงหลอกลวงผู้อื่นไม่ควรดูหมิ่นเหยียดหยามใครๆถึงจะมีความขุ่นเคืองโกรธแค้นกันก็ไม่ควรมุ่งร้ายต่อกันและกัน พึงแผ่เมตตาจิตไม่มีประมาณในหมู่สัตว์ทั้งปวงดุจมารดาถนอมและปกป้องบุตรสุดที่รักคนเดียวด้วยชีวิต ฉะนั้นแล พึงแผ่เมตตาจิตไม่มีประมาณไม่มีขอบเขตไม่คิดผูกเว้นไม่เป็นศัตรูในหมู่สัตว์โลกทั้งปวงทั่วทุกทิศผู้เจริญเมตตาจิตนั้น ยืนเดินนั่งหรือนอนตลอดเวลาที่ตนยังตื่นอยู่พึงตั้งสติอันประกอบด้วยเมตตานี้ให้มั่นคงในธรรมวินัยนี้บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าการอยู่ด้วยเมตตานี้เป็นพรหมวิหาร บุคคลผู้เจริญเมตตาจิตละความเห็นผิดได้แล้วมีศีล ได้บรรลุโสดาปัตติมรรคกำจัดความกำหนัดใครในกามได้สิ้นเชิงย่อมไม่กลับมาเกิดอีก เป็นแน่แท้ แล